สนับสนุนโดยริวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ริวก้า 035 611 141 086 367 1432 086 398 1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040
เมื่อวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดอ่างทอง จัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา และพิธีมอบทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2557 มูลนิธิการประถมศึกษา สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอ่างทอง และมูลนิธิการศึกษาจังหวัดอ่างทอง ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า 90 ด้วยมูลนิธิการประถมศึกษา สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอ่างทอง และมูลนิธิการศึกษาจังหวัดอ่างทอง ได้มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ดำเนินการมอบเงินทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2557 แก่นักเรียนที่ขาดแคลน เรียนดี ประพฤติดี ดังนี้ มูลนิธิการประถมศึกษา สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอ่างทอง โดยนายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดอ่างทอง ประธานมูลนิธิ มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน โรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จำนวน 14 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 14,000 บาท มูลนิธิการศึกษาจังหวัดอ่างทอง โดยนายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ประธานกรรมการมูลนิธิ มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดอ่างทอง จำนวน 30 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 30,000 บาท แยกเป็นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จำนวน 14 ทุน เป็นเงิน 14,000 บาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดอ่างทอง จำนวน 6 ทุน เป็นเงิน 6,000 บาท สังกัดการศึกษาเอกชนจังหวัดอ่างทอง จำนวน 1 ทุน เป็นเงิน 1,000 บาท สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทอง จำนวน 4 ทุน เป็นเงิน 4,000 บาท สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน 2 ทุน เป็นเงิน 2,000 บาท สังกัดวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง จำนวน 1 ทุน เป็นเงิน 1,000 บาท สังกัดโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง จำนวน 1 ทุน เป็นเงิน 1,000 บาท สังกัดสถาบันพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทอง จำนวน 1 ทุน เป็นเงิน 1,000 บาท โดยได้เรียนเชิญท่านผู้มีอุปการะคุณการศึกษาของจังหวัดอ่างทอง เป็นผู้แทนในการมอบทุนการศึกษาดังกล่าว ถาปัตย์สังทองถ่ายภาพ เชษฐาแก้วกัลยา สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน